เรื่องสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์นี่ หมายถึง ความ เชื่อมโยงกัน คือสังกระ สังกระนี่แปลว่าติดกันต่อกัน ช่วงต่อ ก็คือช่วงต่อระหว่าง ปีเก่ากับปีใหม่ อย่างปีนี้วันที่13นี่ก็ถือว่าปีเก่าวันสุดท้าย และสงกรานต์ไปอยู่ที่ตรงกลางเลย ไม่เก่าไม่ใหม่เป็นวันเชื่อม ส่วน วันถัดไปก็เป็นวัน ใหม่แล้ว นี่มาเชื่อมกันอยู่อย่างนี้มันสังกระกัน ถ้าสีมาสังกระ ก็หมายความว่า สีมานั้นใช้ไม่ได้นะ สีมาสังกระนี่ใช้ไม่ได้ สีมาหมายถึงเขตสีมาที่พระจะทำสังฆกรรม ถึงสมมุติไปถูกต้องดีงามแล้วก็ ไม่ถือว่าถูกต้องเป็นสีมาวิบัติ ต้องไม่สังกระกันถึงจะใช้ได้ แต่การเวลานี่มันสังกระกันได้มันเชื่อมต่อกัน ก็ ไม่หยุดนิ่งเสีย เกิดถ้าหยุดนิ่งเกิดดวงอาทิตย์หยุดนิ่ง ไม่หมุนไปนี่ เราก็ยุ่งนะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ใช่ว่า ก็สังกระก็ได้นิดเดียวเท่านั้นแหละ ตำนานนั้นมีมายาวไกล สงกรานต์เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย อาตมาภาพเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย แล้วก็ได้เข้ามาสู่ประเทศไทยนี่ อาจจะมากับ ศาสนาพุทธ ตามมา หรือ พราหมณ์พามาก็ได้ มาถึงปัจจุบันก็เป็นสงกรานต์ไทย ตามวิถีไทย เราก็ได้ เสนอ ให้ยูเนสโกรับรองว่าเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของคนไทย สนุกสนานกันนะ สวัสดีสวัสดี อย่า ทุกข์ยากลำบาก อยู่ไว้ต่อไปถึงปีหน้านั่นแหละนะ สวัสดี